เรามาฝึกใช้งานนะครับ Canva กันต่อนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าเทมเพลตนะครับ โจทย์วันนี้ของเรานะครับเราจะมาฝึกทำใบงานนะครับทุกคน ก่อนแน่นอนนะครับ เราเน้นไปที่การใช้เทมเพลตนะเพื่อที่จะให้เกิดความคุ้นเคยนะครับในการออกแบบและก็ดีไซน์ของเรานะครับ เราจะทำใบงานนะครับทุกคนวันนี้นะให้เราพิมพ์นะครับค้นหานะครับ โดยใช้ keyword คำว่าใบงาน ซึ่งใบงานนะครับก็จะมีอยู่หลายสาขาหลายวิชานะครับ เราลองทดสอบนะครับทำใบงานคณิตศาสตร์นะครับ ลองพิมพ์คำค้นหานะว่าใบงานคณิตศาสตร์นะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะมีเทมเพลตนะครับที่เป็นใบงานนะครับคณิตศาสตร์นะครับที่ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เช่นเดิมนะครับ มีมงกุฎนะครับ ก็คือว่าเราต้องเสียเงินนะครับ เราต้องหาของฟรีนะครับทุกคน ผมขอยกตัวอย่าง อันนี้แล้วกันนะครับทุกคน ซึ่งเป็นเทมเพลตฟรีนะครับที่เกี่ยวข้องกับการทำใบงานนะครับทุกคน เราคลิกนะครับ ปรับแต่งเทมเพลตนี้นะครับ เรามาเรียนรู้นะเพิ่มเติมนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่มีใน Canva นะครับ เรามาดูนะครับการตั้งค่านะครับหน้าดีไซน์นะครับทุกคน ก็ให้เราไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ เราสามารถที่จะคลิกนะเพื่อที่จะแสดงไม้บรรทัดและก็แนวนี่ครับ ก็จะมีไม้บรรทัดนะครับและก็แนวนะครับขึ้นมาเพื่อเป็น guideline นะครับในการออกแบบนะครับในการขยับตำแหน่งต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเพิ่มเส้น grid นะครับทุกคนนี่ก็มีให้เลือกนะครับขนาด 12 คอลัมน์นะครับ 3 คอลัมน์หรือว่า 3x3 นะครับก็ช่วยเป็นแนวนะครับเป็นแนวทางนะครับในการออกแบบของเรานะครับทำให้ตำแหน่งเนี่ยตรงกันนะครับตำแหน่งมีความสวยงามนะครับ จัดระเบียบได้ง่ายขึ้นนะครับทุกคนเราสามารถที่จะแสดงขอบหน้ากระดาษนี่นะครับขอบหน้ากระดาษของเรานะครับนี่ครับขึ้นมาอย่างนี้นะครับขอบหน้ากระดาษนะครับ ซึ่งก็จะมีการตั้งค่านะครับที่ใช้บ่อยนะครับก็คือว่า 3 รูปแบบนี้นะครับ แสดงไม้บรรทัดและแนว เพิ่มเส้นกริดและแสดงขอบหน้ากระดาษนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการใช้นะครับก็ คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะหายไปนะครับ นี่นะครับกลับมาแล้วก็เราต้องการยกเลิกเส้นนะครับที่แสดงไม้บรรทัดและแนวนะครับเราก็ยกเลิกอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เรื่องของการปรับขนาดนะครับหน้าจอดีไซน์ของเรานะครับ ซึ่งเราสามารถนะครับที่จะเลือกนะครับกำหนดเองก็ได้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ให้มีขนาดตามที่เราต้องการนะครับ เราก็ใส่นะครับ ซึ่งก็จะมีหน่วยนะครับพิกเซลอันนี้นะครับที่ใช้บ่อยนะพิกเซลก็จะมีขนาดนะครับที่ให้เราเลือกนะครับ หรือว่าเราสามารถกำหนดเองได้นะครับ เมื่อเรากำหนดเสร็จนะครับ เราก็ต้องอะไรครับปรับขนาดดีไซน์นี้นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ การกำหนดขนาดนะครับของหน้ากระดาษนะครับที่เราต้องการ ต่อมานะครับเรากลับมาที่ หน้าจอออกแบบใบงานของเรานะครับเรามาดูเครื่องมือนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับทำซ้ำหน้านะครับอันนี้คือเมื่อเราคลิกทำซ้ำหน้านะครับนี่นะครับก็จะเป็นการเหมือนกับเป็นการทำการ Copy หน้าเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะนอกจากนี้นะครับเราต้องการลบนะครับที่เราเคยทำซ้ำหน้าก็คลิกลบหน้านะครับก็จะหายไปนะครับอีกเครื่องมือนึงนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มหน้าได้นะครับเพิ่มหน้าอย่างนี้นะครับก็จะเพิ่มหน้าว่างๆนะครับแต่ว่า จะมีหน้า background ของหน้าแรกนะครับเข้ามาให้เราสามารถที่จะลบ background ได้นะครับก็ กด delete นะครับก็จะเป็นหน้าว่างๆนะซึ่งเราสามารถที่จะเลื่อนหน้าที่2ขึ้นไปด้านบนเป็นหน้าที่1และก็เราสามารถที่จะเลื่อนหน้าที่1นะครับลงมาเป็นหน้าที่2ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่มหน้านะครับการเพิ่มหน้าเนี่ยเราไม่จำเป็นนะว่า ต้องมีขนาดเท่าเดิมนะครับซึ่งในการเพิ่มหน้าเนี่ยเราสามารถเพิ่มหน้าที่เป็น Presentation เพิ่มหน้าที่เป็นชีตอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเพิ่มหน้านะที่เหมือนกับก่อนหน้านี้นะผมยกตัวอย่างเช่นเพิ่มหน้าที่เป็น Presentation นะครับก็จะเห็นอะไรครับการวางแนวเป็นแนวนอนใช่ไหมครับจากเดิมที่เป็นแนวตั้งซึ่งก็เพิ่มหน้าก็จะเป็นไปตามรูปแบบที่เราเลือกนะครับอย่างเช่นเราต้องการเพิ่มหน้าที่เป็น Doc นะครับก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ขึ้นมาตอนนี้เราก็มี4หน้าแล้วนะครับเราสามารถที่จะลบหน้าได้นะครับ นี่ครับคลิกลบหน้านะครับให้เหลือหน้าเดียวนะครับแล้วก็กลับมายังที่เดิมนะครับต่อมานะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับการจัดการข้อความนะครับเมื่อเราคลิกที่ข้อความนะครับก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับให้เราใช้งานมากมายนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเพิ่มขนาดตัวอักษรนะครับโดยการ คลิกมุมบนขวานะครับขยายยาวนะครับขยายขนาดตัวอักษรให้ ใหญ่ขึ้นนะครับโดยไม่ต้องกำหนดด้านบนก็ได้นะครับเราใช้วิธีการ ลากนะครับตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเป็นการจัดการข้อความนะครับซึ่งเราสามารถจัดการข้อความไม่ว่าจะเป็นการทำสำเนานะครับการลบนะครับนี่นะครับเมื่อเราคลิกไปนะครับก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับให้เราเล่นนะครับอีกมากมายนะครับก็จะเป็นการจัดการข้อความนะครับทุกคนต่อมานะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับการคัดลอกรูปแบบนะที่เป็นสัญลักษณ์แปรงทาสีอย่างนี้นะครับนี่นะครับเราจะใช้เครื่องมือนะที่เรียกว่าคัดลอกรูปแบบนะครับมันใช้งานอย่างไรนะครับเราก็ทำการนะครับเราคลิกเลือกข้อความนะครับที่เราต้องการให้เป็นต้นฉบับต้นแบบของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกไปที่สัญลักษณ์รูปแปรงอย่างนี้นะครับ นะครับเป็นอย่างนี้นะครับเราจะเป็นการคัดลอกสไตล์นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราไปป้ายนะครับข้อความหรือว่าสิ่งที่เราต้องการให้ มีรูปแบบเหมือนกับที่เราได้ทำการ Copy นะครับอันนี้ก็จะทำการ Copy รูปแบบนะครับเหมือนกับด้านบนนะครับ นี่นะครับรูปแบบก็จะเหมือนกันนะครับก็จะอำนวยความสะดวกนะครับอย่างเช่นเราทำรูปแบบนะที่เราสนใจแล้วนะที่เหลือเราก็สามารถที่จะทำการอะไรครับคัดลอกรูปแบบมาใช้งานนะครับได้อย่างง่ายดายนะครับเราลองแก้นะครับใบงาน ที่1นี่นะครับเราสามารถที่จะย่อขยายนะเพื่อที่จะปรับขนาดนะครับใบงาน1นะครับคำสั่ง จง หาผลบวกต่อไปนี้นี่นะครับเรามาแก้ข้อความนะด้านบนเราสามารถที่จะขยายนะครับเปลี่ยนเป็นอะไรครับชื่อสกุลเราสามารถคลิกนะครับแล้วก็แก้ไขได้เลยนะครับชื่อสกุลนะครับแล้วก็วันที่ขยายตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นนี่นะครับจะมีเครื่องมือนะให้เราขยายนะครับจะมีเครื่องมือนะที่เราให้ลากนะครับปรับตำแหน่งนะครับตามที่เราต้องการได้เลยนะครับนี่ครับเราคลิกที่ข้อความนะที่เราต้องการนะครับแล้วก็ขยับซ้ายขวานะครับหรือเราอาจจะหมุนก็ได้นะครับทุกคนนี่ครับถ้าเกิดว่าย้อนกลับก็คลิกเครื่องหมายถ้าย้อนกลับก็เลิกทำเราจัดการข้อความนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องขององค์ประกอบนะครับซึ่งก็จะเป็นรูปภาพหรือว่าสิ่งที่เราสนใจนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับเราต้องการที่จะค้นหาองค์ประกอบซึ่งอาจจะเป็นรูปภาพนะครับเป็นกราฟิกต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นผมต้องการที่จะค้นหาคำว่าคอมพิวเตอร์นะครับนี่นะครับคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นมาให้เรานะไม่ว่าจะเป็นกราฟิกนะครับเป็นภาพถ่ายเป็นกรอบนะเป็นวิดีโอนะผมเลือกมาสักหนึ่งอย่างนะผมเลือกภาพอันนี้เข้ามานะครับ นี่ครับผมเลือกอันนี้ดีกว่านะทุกคนเลือกเข้ามานะครับจากองค์ประกอบ ซึ่งเราสามารถที่จะค้นหานะครับรูปภาพนะครับต่างๆนะครับมาเป็นส่วนประกอบนะครับในงานของเรา ซึ่งมีมากมายมากใน Canva นี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับซึ่งถ้าเกิดเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันที่ต้องเวอร์ชัน Pro นะครับก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับทุกคนนี่ครับแค่ใช้คำค้นหาว่าคอมพิวเตอร์นะก็จะขึ้นมานะครับที่เป็นองค์ประกอบให้กับเราได้เยอะมากนะครับทุกคนซึ่งผมคิดว่านะครับน่าจะมีประโยชน์นะครับหลังจากนั้นนะครับเราได้รูปมา1รูปนะครับที่เป็นกราฟิกเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับเราสามารถที่จะทำสำเนาเราลบหรือว่าเพิ่มเติมอันนี้ก็เราสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะครับทุกคน ซึ่งเราสามารถที่จะอะไรครับเราทำการหมุนนะครับปรับตำแหน่งนะครับเพื่อที่จะให้อยู่ในตำแหน่งนะครับที่เราต้องการนะครับทุกคนนะครับสมมติว่าประมาณนี้นะครับเราก็ได้แล้วนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับในการที่จะสร้างนะครับใบงานนะครับเกี่ยวกับงานของเรานะครับที่เราต้องการนะครับซึ่งก็ใช้เวลาค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับเราก็สามารถนะครับที่จะนำ ไปปรับใช้นะครับในงานของเราได้นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ